สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ ณ เวลานี้ขณะที่ gtx พัน Series กำลังจะคลืบคลานเข้ามาสู่เมืองไทยอย่างจริงจังนะครับ ทั้ง gtx หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็น่าจะต่อเนื่องด้วยตัว gtx หนึ่ง เจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ มาก่อนแน่นอน และผมคิดว่าน่าจะเป็น อีกสักประมาณเดือนหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงหรืออาจจะสองเดือนนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึงจะมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาของตัว หนึ่งแปดศูนย์ นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย และตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยังไม่แน่ชัดครับว่าเข้ามาถึงบ้านเราแล้วจะมีราคาเท่าไหร่ นะฮะความแรงของ หนึ่งแปดศูนย์ ได้เห็นกันไปแล้ว ส่วนความแรงของ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ยังไม่แน่ชัดครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะหลายๆที่หลายๆทางก็บอกว่า แรงพอๆกับ เก้าแปดศูนย์ Ti นะฮะหรืออาจจะแรงกว่านิดนึง อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะบอกไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลองเราก็ยังไม่กล้าที่จะพูดนะครับในวันนี้ก็เลยมีการ์ดจอนะครับกราฟิกการ์ดมันแนะนำกันหนึ่งตัว เป็น gtx 970 โดยสำหรับ gtx 970 นะครับยังถือว่าเป็นการ์ดจอที่อยู่ใน กระแสอยู่เรื่อยๆครับไม่น่าเชื่อฮะออกมาก็หลายปีแล้วนะครับสำหรับชิปตัวนี้ แต่ว่ามันยังคงครองใจใครหลายๆคนได้อยู่นะครับด้วยความที่หนึ่งเลย ยังแรงสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมแล้วก็การใช้งานทั่วๆไปได้อย่างหลากหลายอยู่ อีกทั้งราคายังอยู่แค่ประมาณหมื่นต้นๆนะฮะมันจะอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า สำหรับตัวที่แบบพิเศษแปลกๆหน่อย ครับแต่ในวันนี้ตัวที่หยิบเอามาให้ดูจะเป็น gtx 970 ที่ถือว่าทำราคาได้น่าโดนมากๆที่สุดอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งยี่ห้อในบ้านเรา ไม่ใช่ใครไม่ใช่เจ้าไหนครับวันนี้เป็นตัวนี้ครับ Palit GTX 970 Jetstream ทำความรู้จักกับการ์ดที่มีชื่อว่า Palit ก่อนละกันครับ Palit เนี่ย ทำกราฟิกการ์ดมานานมากพอสมควรแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ว่า เข้าขั้น สิบ ปีฮะนะครับ แล้วก็มีพัฒนาการในเรื่องของคุณภาพมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนำเข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยโดย Deva's Netural นะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันราคาสุดตลิ่งมากๆ เป็นผมผมจะมองว่าเป็นอยู่เป็นการ์ด GTX 970 ที่อยู่ในตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวดู bundle ก่อนครับ แล้วก็ดูหน้าการ์ดครับ อุปกรณ์ bundle ชุดแรกเป็นแผ่น Software Driver Utility ครับ หนึ่ง แผ่น พร้อมกับสมุดชุดคู่มือใช้งานติดตั้งอีก หนึ่ง เล่ม แล้วก็หัวแปลงจาก ดี วี ไอ ไอ ครับ เป็น D-Sub วี จี เอ สิบห้า pin ให้มา หนึ่ง หัว แล้วก็สายแปลงปลั๊กไฟเลี้ยงจาก Molex สี่ pin เป็น หก pin พี ซี ไอ อี อีก หนึ่ง ชุด และสุดท้ายค่อนข้างที่จะแปลกใจนิดนึงครับ ไม่ใช่สติกเกอร์โลโก้นะครับ อันนี้เป็น stick to ครับ มันจะกลับด้านอยู่เห็นไหมฮะ Jetstream โลโก้นะครับ เวลาติดเข้าไปที่เนื้อหนังปุ๊บ แล้วลอกออกนะครับ ใช้น้ำนะ ลอกออกเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายมาเป็นคำที่ถูกต้องนะฮะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ถ้าเกิดมองอย่างเงี้ย เออ มันจะอยู่อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็น Jetstream เลย ซึ่งถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ย มันจะกลับหัว เอางงดิ พอดูอย่างเงี้ย มันจะเห็นตามนั้น สำหรับตัวการ์ดครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดีไซน์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะฮะ เอาอย่างแรกก่อนเลยในส่วนที่เป็น cover มีส่วนที่เป็นพลาสติกครับ สีดำนะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมครับผม ดัดแล้วก็milling ขึ้นรูปนะครับทำเป็น cover เกาะเข้าไปอีกทีหนึ่งมีน็อตยึด เป็นสี เออ มันจะส้มก็ไม่ส้มนะฮะ จะทองก็ไม่ทอง ออกเป็นโอรสก็ไม่ใช่ครับ มันก็จะเป็นทองทองอ่ะแหละ แต่ไม่ใช่ทองจ๋านะครับ เป็นทองซีๆแบบนี้นะครับ แล้วพัดลมทั้งสองใบนี้เขาเรียกว่าเป็น Turbo Fan Blade ขนาด เก้าเซนติเมตรทั้งคู่เป่าอัดลงไปที่ฟินนะฮะ แล้วสังเกตดูใบพัดลมแต่ละใบนะครับ มันจะมีหยัก อ่าเขาบอกว่าสามารถเรียกแรงดันลมแล้วก็เพิ่ม Air Flow นะครับ ไม่มีการไหลย้อนกลับของลมตามขอบต่างๆ ตรงนี้คือมันจะดึงอารมณ์เนี่ยให้ไปเยอะมากที่สุดนะฮะพัดลม Turbo Fan Blade ด้านข้างตัวการ์ดตรงนี้เนี่ยทำให้เห็นว่ามันกินพื้นที่ทั้งหมด สอง สล็อตครึ่ง แต่ สอง สล็อตครึ่งมันไม่มีหรอกครับ ถ้าเป็น สอง ครึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็น สาม ทันที ดูจากตรงนี้ก็ได้นะฮะตรงเนี้ยหนึ่ง สอง พอเลยออกมาปุ๊บนิดนึงก็ถือว่าเป็น สอง ครึ่งแล้ว แต่จริงๆมันต้องใช้ สาม มีโลโก้ Palit นะครับโชว์ชัดเจนที่ด้านข้าง อยู่ในส่วนที่เป็น cover ชิ้นเดียวนะครับลากมาจากทางด้านหน้านั่นแหละอ่ะทีนี้ครับปลั๊กไฟเลี้ยงเป็นแบบ หก pin พี ซี ไอ อี สอง หัวทำไมมันไม่อยู่ปลายการ์ดเหมือนการ์ด เก้าเจ็ดศูนย์ ทั่วๆไปทำให้ต้องพลิกมาดูด้านหลังครับ พี ซี บี เราจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ทั้งหมดจะสุดแค่นี้ อันนี้เป็น พี ซี บี ถ้าเกิดมองจากด้านหลังการ์ดเนี่ยจะเป็น พี ซี บี เปล่าแล้วทำให้ตัวการ์ดมันดูยาวขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งทางด้านหน้าเนี่ยผมเห็นพวก C นะครับทรานซิสเตอร์เล็กๆๆๆวางอยู่นิดนึงนะครับแต่ทางด้านหลังเนี่ยมองไม่เห็น ด้านหลังไม่มีเม็ดแรมครับเม็ดแรมทั้งสี่กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า อยู่ทางด้านหน้าการ์ดหมดเลย พอร์ตในการเชื่อมต่อของด้านหลังนะครับให้มาครบถ้วนตั้งแต่ ดี ไอ ไอ นะฮะแล้วก็เป็นอันนี้นะครับ Mini Display Port อีกสองช่องนะครับ support ความละเอียด สี่ เค สุดท้ายครับอันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นพอร์ตที่ worldwide อยู่นะใช้งานกันทั่วโลกนะครับแต่ส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะเป็น Display Port ไปแล้วแต่สำหรับตัวนี้เป็น Mini Display Port นะครับอาจจะลำบากนิดนึงในการหาหัวต่ออะแดปเตอร์แปลงนะครับแต่หาได้ครับราคาก็ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วความยาวของตัวการ์ดครับตั้งแต่ Back ไอ โอ Panel ถึงสุดทาง Heatsink นะฮะ สองร้อยห้าสิบ มิลพอดิบพอดีเป๊ะครับ ยี่สิบห้า เซนเป๊ะๆและน้ำหนักหลังชั่งวันนี้อยู่ที่ หกร้อยสิบหก กรัม นักมวย Palit หกร้อยสิบหก กรัมครับถือว่าเบามากครับสำหรับ เก้าเจ็ดศูนย์ นะฮะเพราะการ์ดบางตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยไปซะโลนะครับ เก้าร้อย กรัมโลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ หกร้อยสิบหก ครับเบาๆเลยขอสรุปอีกนิดนึงครับนะฮะบอกให้จำกันเอาไว้เลยว่าถ้าเกิดใครที่จะเล่น GTX เก้าเจ็ดศูนย์ จาก Palit ตัวนี้ แล้วจะเอาไปเชื่อมต่อแบบ Multi จี พี ยู นะครับหรือว่า เอส แอล ไอ สอง way เอส แอล ไอ กำลังดี หรือบางบอร์ดบางตัวอาจจะได้ สาม way นะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าการ์ดตัวนี้กินพื้นที่ สาม สล็อตต่อ หนึ่ง ตัว บอร์ดบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยสล็อตมันจะติดกันนะครับการ์ดตัวนี้มันกิน สาม สล็อตนั่นก็หมายความว่าคุณต้องหาบอร์ดที่มันเป็นสล็อตห่างกันสำหรับการทำสอง way หรือ สาม way แบบห่างกัน ถ้า สี่ way แบบห่างๆกัน ยังโอ้โหณเวลานี้นึกไม่ออกครับ แต่ สาม way แบบ สาม สล็อตห่างกันยังยังพอนึกออกอยู่ครับ แต่ สอง way เอส แอล ไอ ห่างกันเนี่ยมีแน่นอนได้ชัวร์ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ Palit สองตัวก็อยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถูกจะตาย สองหมื่นห้าพัน อ่ะประมาณนี้ไม่ข้าม การ์ดตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวจะเห็นครับว่ามันเป็นไฟสีอะไร ส่วน Heatsink ผมลองเล็งดูแล้วความหนาของ Heatsink นี่ประมาณ สอง เซนนะ ความหนาในในด้านนี้นะ ในแนวนี้แกนนี้ สอง เซนแล้วก็เป็น Heatsink แบบยาวตลอดอะไม่ได้มีแบ่งเป็น สอง ก้อนนะฮะ มี heat pipe หก มิลอยู่ สาม เส้น เป็น U shape วิ่งออกมา สอง ฝั่งนี้ แล้วก็วิ่งออกมา หนึ่ง ฝั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแรงขนาดไหน เย็นยังไง กินไฟเท่าไหร่ แล้วก็เล่นเกมที่ความละเอียด สี่ เค โอเคไหม สอง เค ยังไงนะครับ ไปดูครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ เช็คสเปคฮะ ความเร็วของ ซี พี ยู ที่ใช้ครับจาก หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะฮะ เป็น สี่จุดหก กิกเท่าเดิมนะครับ เมนบอร์ดที่ใช้ตัวคู่บุญครับผม Gigabyte แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ Gaming จี ที RAM เป็น G-Skill นะฮะ ตัวเดิมครับผม นี่ Trident Z บัส สามพันสองร้อย ซี แอล สิบหก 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 สามสิบหก สี่ หนึ่งหก สอง ที่ สิบหก กิก Dual Channel ดี ดี อาร์ สี่ Not Bit หรือว่า Uncore สี่พัน ทีนี้ครับ สเปคของ gtx 970 Palit Jetstream ตัวนี้ ชื่อทุกอย่างตรงรุ่นหมดเลยนะฮะ Core Speed Core Base เนี่ยนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ Core Boost หนึ่งพันสามร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ RAM นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าสาม เอาตรงเนี้ยคูณ สี่ เข้าไปนะครับ หลายๆคนจะงงว่าคิดยังไง เปิดเครื่องคิดเลขมาฮะตามนี้นะครับ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม คูณ สี่ เข้าไป อ่า แล้วเท่ากับ เจ็ดพันสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตามสเปคของ gtx 970 ส่วนใหญ่จะต้องเป็น แรม เจ็ดพัน เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เราใช้เป็น driver Forceware นะครับ สามหกหนึ่งจุดเจ็ดห้า Windows สิบ หกสิบสี่ บิต อ่ะ เดี๋ยวลองโปรแกรมแรกครับผมกับ สาม ดี Mark เวอร์ชันล่าสุดฮะ สองจุดศูนย์ สาม ดี Mark นะครับ Setting โดยวิธีนี้ฮะ อันนี้เป็นหน้าแรกเข้ามาใช่ไหม แล้วก็มาที่ Benchmark โหมดตรงนี้ แล้วก็เลือกอันกลางครับ File Size เอา Full เอช ดี พอครับ ถึงแม้ว่าจอเราจะเป็น สี่ เค แต่ว่าอยากเห็นคะแนนที่เป็น base มาตรฐาน ตัด Demo ทิ้งนะครับ นะฮะ Include Demo เลือก No แล้วก็ Run ไปครับ Full เอช ดี สี่ฉากเร้าใจ เราเพิ่งมีการ test เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ ไป เดี๋ยวจะได้รู้กันครับ เราจะไม่พูดถึง สามเก้าศูนย์ นะฮะ ให้ไปเทียบกันเอาเองโดย preset ที่เหมือนกัน เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าเราฝักใฝ่ฝ่ายใด อ้าว แล้วฉากเมื่อกี้เปิดมายังไงล่ะ ไม่เป็นไร นะฮะ ตอนนี้เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ เฟรมครับ อาจจะดูเล็กนิดนึงฮะ แต่เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ฉากแรกนี่ไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับ ลื่นไหลเกือบทุกการ์ดฮะ แต่ถ้าเป็นการ์ดเล็กๆจริงๆก็มีรู้สึกนะ ฉากที่สอง อืม ฟรึบ ย้ำนิดนึงฮะ ถึงจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับ สาม ดี มานะครับ แต่ Engine ยังเหมือนเดิม ผมไม่รู้สึกว่าคะแนนมันหายไปไหนนะ ฉาก สอง สตาร์ทมา สี่สิบสาม เฟรม นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับคะแนน benchmark ลองย้อนกลับไปดู test เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ได้ฮะ ถ้าเกิดมองผ่านกล้อง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า สำหรับอาการ tearing นะครับ ต้องอธิบายอย่างหนึ่งฮะ อันนี้พูดก่อนครั้งแรกแล้วกันเรื่องของการ tearing ภาพขาดนะฮะ ถ้าจะใช้การ์ดตัวนี้ GTX 970 แล้วเปิด G-Sync กับจอเนี่ย รบกวนใช้เป็นพอร์ต ดี พี นะครับ หรือว่า Mini ดี พี นั่นเอง ผมไม่มีอะแดปเตอร์แปลงนะครับ จาก Mini ดี พี เป็น ดี พี ก็เลยใช้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งมันเปิด G-Sync ไม่ได้ นะครับ ความละเอียด สี่ เค จาก เอช ดี เอ็ม ไอ จะได้สูงสุดที่ ไม่ใช่ความละเอียด สี่ เค ดิ ความละเอียด สี่ เค เนี่ย อัตรา refresh rate เนี่ย จะได้สูงสุดที่ สามสิบ เฮิรตซ์ ถ้าเป็น สี่ เค ผ่าน Display Port จะได้ หกสิบ เฮิรตซ์ นะฮะ อันนี้ ซี พี ยู Test ครับ ความเร็วเรา หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค วิ่ง สี่จุดหก กิก แหม จอสวยครับ จอใหม่ตัวนี้ Acer เอ็กซ์ บี สองแปดหนึ่ง เอช เค สี่ เค หนึ่ง millisec G-Sync หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อะไรจะปานนั้น อาฉากสุดท้ายครับ Combine Test ดึงประสิทธิภาพทั้งหมด ทั้งเครื่อง ทั้ง ซี พี ยู ทั้ง แรม สตาร์ทมา ยี่สิบเอ็ด เฟรม ลองไปเทียบกับ สามเก้าศูนย์ ดูนะครับ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ เพิ่งมีไปเมื่อมื้อนี้มื้อนี้ เดี๋ยวดูคะแนนสุทธิฮะ คะแนนสุทธิพอจะเปรียบเทียบกันได้ครับ รู้เลยแหละ ไม่ใช่พอเปรียบเทียบ รู้เรื่องเลยแหละ อ่ะ ออกมาแล้วครับคะแนน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต้มครับ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสาม ไปเทียบกันดู มาครับ แล้วก็ลอง Need for Speed เวอร์ชันล่าสุด เดี๋ยวให้ดู setting กันก่อนนะฮะ กราฟิกเลยครับผม เนี่ย สี่ เค นะ สามสิบ เฮิร์ตซ์ครับ สุดๆ สำหรับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ VSync ปิดครับ Windows Mode ปิด Texture เอา Medium ก่อนนะฮะ Shadow Medium นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Effect Medium นะฮะ แล้วก็ Geometry Medium เหมือนกัน ที่เหลือปกติครับ Back กลับไป frame rate ค่อนข้างเล็กครับ ความละเอียด สี่ เค ตอนนี้ ยี่สิบแปด เฟรมแบบอยู่นิ่ง แรมการ์ดตอนนี้นะครับ กิน สามจุดสอง กิก นะครับ แรมเครื่องกิน เจ็ดจุดห้า กิกครับ จี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้า องศาที่พัดลม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบ auto กิน ซี พี ยู สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมมองว่า frame rate เนี้ยโหดไปสำหรับความละเอียดระดับ สี่ เค นะครับ แต่ถามว่าภาพสวยไหม สนั่นฮะ ตอนนี้ frame rate ยี่สิบสาม ครับ เวลา burn ยาง สำหรับ GTX 970 ถ้าจะเล่น สี่ เค ลองดูพร้อมๆกันฮะ ยัง สี่ เค เหมือนเดิมนะ อ่ะ texture ลงไป low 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 จำไว้นะครับว่ามันคือ สี่ เค นะครับ อย่าคิดว่ามันเป็น Full เอช ดี สี่ เค นี่คือเราได้เรื่องของ detail จาก Resolution มาแล้ว จอไซส์ ยี่สิบแปด นิ้ว dot pitch เล็กๆ แบบนี้ โอ้โห ปรับ low แล้วยังไม่รู้สึกฮะว่า frame rate เพิ่ม ไปอีกครับ กลับไปฮะ เอาจนที่เจอค่าจนที่มันใช่ที่สุด Graphic Setting ลองลงมาเหลือสัก สอง เค ดูนะครับ สอง เค ยังได้ สามสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะ อ่ะ ลอง detail นี่แหละ low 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 นะครับ apply นะครับ แล้วก็ back กลับไปลองดู อ่ะ frame rate มาครับ ตอนนี้ สอง เค ที่ low หกสิบ ห้าสิบ กว่า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ที่ สอง เค แต่ผมว่ารถมันไม่สวยเท่าไหร่ กลับไปครับ setting graphic setting ครับ ยัง สอง เค อยู่นะฮะ แต่เพิ่มจาก low เป็น medium หมดเลย medium apply นะครับ back กลับไป เออ ตอนนี้ frame start ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ครับ หายไปประมาณ ห้าหก เฟรมนะฮะ จาก low มาเป็น medium ลอง burn ทิ้งครับ ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบสี่ ลองอีกทีฮะ สี่สิบสี่ โอเคครับ burn ยาง สี่สิบสี่ ต่ำสุด กินแรมการ์ด สาม กิก แรมเครื่อง เจ็ดจุดห้า กิก อุณหภูมิการ์ด เจ็ดสิบหก องศา พัดลม หกสิบแปด รอบ ซี พี ยู กิน สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลองขับเล่นฮะ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ สี่สิบ กว่าเฟรม ห้าสิบ เฟรม สอง เค เล่นได้นะครับที่ความละเอียด สอง เค แบบความละเอียด medium อ่ะ ลอง Full เอช ดี ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ดูแบบที่มันทำได้ดีที่สุดอะ Full เอช ดี เราจะได้ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับสำหรับ เอช ดี เอ็ม ไอ port VSync ยังปิดอยู่ เพิ่มมาเป็น High นะ High ทั้งหมด สี่ ตัวหลักครับ Apply Back Frame rate มา เก้าสิบ กว่าฮะที่ Full เอช ดี ความละเอียด Full เอช ดี ความละเอียด High นะฮะ ทุกตัวกินแรม สองจุดเก้า กิกนะครับ แรมการ์ดนะฮะ โอ้แปดสิบเก้าสิบ เฟรมเล่นยังไงอะตาย ลื่นหัวแตกตาย ออกไปปรับอีกครับ มันยังปรับได้อีก ยัง Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะ Texture เป็น Ultra Shadow Ultra Effect Ultra Geo Ultra Apply ครับ ก็ back กลับไป อ่ะ frame rate start อยู่ เจ็ดสิบห้า ไป burn ที่ถนนเปียกๆ มาจอยทำไม ห้าสิบเอ็ด เอาใหม่ครับ เมื่อกี้เห็น ห้าสิบเอ็ด เพราะมีรถมาด้วย เอาอีกที ออกเต็มๆครับ ห้าสิบ อ่ะ เมื่อกี้เห็น ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สามเคลียร์พอครับ เราเล่นกันแค่สามเคลียร์ เล่นได้ครับ ระดับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรม เวลาเจอพวกกอคันเร่งเลยครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ กินแรม สาม กิกครับ แรมการ์ด แรมเครื่อง เจ็ดจุดสาม กิก อุณหภูมิ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พัดลม ซี พี ยู หกสิบ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ วิ่งขำๆ เล่นได้ครับ เหลือๆกับ Full เอช ดี ระดับ Ultra High นะครับ อ่ะ โอเค ได้เห็นแล้วนะครับ สี่ เค สอง เค Full เอช ดี สรุปแล้ว Full เอช ดี ระดับ Ultra เล่นได้ดีที่สุดนะครับ ส่วน สอง เค เล่นได้ในระดับ Medium โอเค ต่อมาคือเรื่องความร้อนครับ ต้องดูเหมือนกันฮะ จากโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับ วิธีการ setting นิดนึงครับ แนะนำตรงนี้มันจะมี power limit นะครับ มันจะ default มาที่ ร้อย นะครับ เราก็ลากสุดไปเลย ซึ่ง temp limit มันจะตามมาด้วย ซึ่งเราสามารถติ๊กแยกได้ครับ ไม่ให้ temp limit ตาม เราอยากจะให้อุณหภูมิ limit สูงสุดแค่ไหนก็เลือกได้ครับ สัก แปดสิบห้า อะไร เก้าสิบ ก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ผมก็เลือกสุดตลอดนะ นะฮะ ลากสุด นี่เอาให้มิด แล้วก็ติ๊กถูกไปครับ พัดลมจะปล่อย auto เหมือนเดิม ยังไม่ overclock อะไรทั้งสิ้นครับ test ปกตินะฮะ แล้วก็มาเปิดโปรแกรมที่มีชื่อว่า FurMark นะครับ เอาไว้ดึงความสามารถของการ์ดจอเอามาใช้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Resolution เราก็เลือกให้มันเยอะหน่อยครับ สัก สอง เค อะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็กด Stretch ไปเลยครับ อืม เอาหลบไป วับนะครับ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้พัดลม auto อยู่นะฮะ ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ อุณหภูมิ หกสิบสาม ครับ พัดลมเริ่มมาฮะ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ พอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ พัดลมหมุนฮะ ปึ๊บ เปอร์เซ็นต์ของพัดลมจะขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ เจ็ดสิบสาม ครับ เจ็ดสิบสี่ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแคบ เจ็ดสิบเจ็ด องศาที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า รอบพัดลมยังขึ้นเรื่อยๆครับ ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ พอเห็นเลข แปดสิบ ปุ๊บ ผมขอตัดครับ เป็นพัดลมสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนอะ ลองขำๆ โอ้โห เสียงพัดลมขึ้นมานิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆ แปดสิบ องศานะครับ อ่ะ เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าอุณหภูมิเริ่มนิ่งฮะ แปดสิบเก้า เอ้ย แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ที่จอกระพริบนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ผมไม่ค่อยดี อาการน่าเป็นห่วง ใครๆเขาก็เตือน ช่วยดูกันหน่อย ตอนนี้รอบพัดลม สักครู่ครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ ตารางมันเยอะ รอบพัดลมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ รอบโดยประมาณที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พัดลม อุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศา นะครับ จะไม่ข้าม แปดสิบ แล้ว ตอนนี้การ์ดทำงาน ร้อย นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวปรับรอบพัดลมสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวฟังเสียงแป๊บ มีเสียงขึ้นมาครับ แต่ไม่ดังครับ ถ้าอยู่ในเคสน่าจะแทบไม่รู้สึก อุณหภูมิก็ดิ่งลงเรื่อยๆครับ รอบสูงสุดของพัดลมการ์ดตัวนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบครับ โดยประมาณ มันขึ้นมาประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบ สองพันสามร้อยเก้าสิบ อ่ะ สองพันสี่ร้อย นะครับ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า อ่ะ ห้องแอร์ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เดิมๆ ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบห้า องศา แล้วอุณหภูมิก็ยังวิ่งลงครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ไม่ต้องกังวลครับ อุณหภูมิระดับ เจ็ดสิบ เปอร์ อ่า เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศาเนี่ย การทำงานได้สบาย แต่อย่าให้ไปเกิน เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ อะไรเงี้ยมันเกินไป แต่ต้องดูด้วยว่าอุณหภูมิห้องเราอ่ะ อุณหภูมิเคสเราอ่ะ มันร้อนเกินไปหรือเปล่า ฝุ่นเยอะไปไหม ก็ดูกันนิดนึงครับ ไม่ต้องกังวลครับ เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศาทำงานได้ครับ โอเคครับ อุณหภูมิ ส่วนอัตราการกินไฟครับ ตอนนี้ idle เก้าสิบ กว่าวัตต์นะฮะ เก้าสิบ ต้นๆครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เดี๋ยวเราจะ burn นะฮะ เน้นไปที่ตัวการ์ด แล้วก็ ซี พี ยู ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะเป็นการจำลองการเล่นเกมได้ในระดับหนึ่ง อ่ะ โอ้ย ชิวชิวชิว สามร้อย วัตต์ครับ เพลินๆนะฮะ อันนี้ burn อยู่นะครับ สาย burn น่าจะรู้กันดี สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อย สามร้อยหนึ่ง แต่ power supply ที่แนะนำควรจะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หกร้อย วัตต์ เพราะว่าเราจะไปเน้นที่กระแสในแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับ ให้มันให้มันแอมป์มันสูงสูงอ่ะนะฮะ อย่าดูที่วัตต์อย่างเดียวครับ บางทีวัตต์สูงแต่ว่าแอมป์น้อยก็ไม่ช่วยนะครับ เรื่องความแรงนะครับ ถ้าเกิดจะให้เน้นพูดถึงว่ามันเทียบเท่ากับ สามเก้าศูนย์ ยังไงนะฮะ อันนี้ผมขอไม่พูดถึง บางคนก็ชอบ สามเก้าศูนย์ บางคนก็ชอบ เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ลองดูครับ มันจะมีตัวที่เป็นสี่กิก ตัวที่เป็นแปดกิกนะฮะสำหรับ สามเก้าศูนย์ แต่ เก้าเจ็ดศูนย์ จะมีสี่กิกอย่างเดียวเนาะ ราคาของการ์ดตัวนี้ก่อนเลยครับ Palit GTX 970 Jetstream มีขายที่ LAZADA เท่านั้นนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วที่สำคัญ LAZADA เวลามีของมาปุ๊บนะฮะ จาก Deva's Netural เนี่ย มันหมด ไม่ใช่เพราะอะไร มันขายเร็วมากครับ ด้วยราคาที่อย่างที่บอกไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นผมรออยู่เนี่ย เห็นมีของปุ๊บผมก็รีบซื้อนะ เป็น GTX 970 ที่ถูกที่สุดแล้วจริงๆนะฮะ ณ เวลานี้ถูกกว่า Zotac อีก รอดูครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะฮะสำหรับคนที่มองหาการ์ดราคาประมาณ หนึ่งหมื่น เออ ถูกกว่า สามเจ็ดศูนย์ เอ้ย ถูกกว่า สามเก้าศูนย์ นะ <laughs> หรือเปล่า ลองดูครับ ตอนนี้ราคาการ์ดจอกำลังแกว่งมากนะฮะ เพราะซีรีส์ใหม่ทาง nvidia ที่มาเนี่ย พาปั่นป่วนกันเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนก็รอ หลายคนก็ หมายถึงว่าหลายคนรอตัวพันซีรีส์ หลายคนก็รอพ่อค้านะครับ หรือว่าคนที่ปล่อยมาเป็นมือสอง เก้าแปดศูนย์ Ti เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ราคากำลังเพลินครับ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลงแกว่งกัน โอ้ย เละเทะ มันดีครับ ตลาดตอนนี้สนุกสนานนะฮะ ก็ขอบคุณ Deva's Netural ด้วยครับ ที่ส่ง Palit GTX 970 Jetstream ตัวนี้มาให้กับเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากไว้นิดนึงครับ คอมเมนต์กันเข้ามาฮะนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงสุขสบายดีไหมอยากรู้อะไรนะครับ ลองว่าเข้ามาจะเก็บเกี่ยวมาตอบให้นะครับ แล้วก็มาพูดคุยให้ แล้วก็เวลาแชร์กันครับ ช่วยแชร์กันแบบ Public นิดนึงฮะ ผมอยากจะเข้าไปดูด้วยนะฮะ ว่าคนที่พูดถึง review เรา คนที่พูดถึง product เนี่ย เขาพูดว่ายังไงบ้าง แล้วอยากจะดูอะไร อยากจะรู้อะไรมากหรือเปล่า จะได้เอามาตอบกันได้นะครับ แล้วจะได้หาอะไรมาทำให้มันเป็น review แบบโอเคโอเคกันต่อไปนะฮะ สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ